นี่นะครับคือชุดควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านแอปและส่งการแจ้งเตือนการทำงานในสมาร์ทโฟนหรือ Smart Control นั่นเอง ครับหลักการทำงานของเครื่องนะครับ เราสามารถสั่งงานเครื่อง Smart Control ผ่านแอป Modela IoT ได้ เพราะบอร์ด Arduino ของเราสามารถเชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถสั่งงานของเครื่องได้ หรือมีอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือ เราสามารถเปิดที่หน้าตู้เครื่อง Smart Control ได้เลยครับ ครับ อุปกรณ์ในตู้ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง เบรกเกอร์ สอง บอร์ด Arduino สาม Magnetic ครับ ครับ อุปกรณ์นอกตู้ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง เซนเซนเซอร์ตรวจจับแสง สอง เซนเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ สาม ปั๊มน้ำ สี่ เซนเซอร์ตรวจความชื้นในดิน ห้า ลูกลอยควบคุมระดับน้ำ หก หัวฉีดรดน้ำ ครับ นี่คือหน้าตาของแอป Modela IoT นะครับ ครับ ซึ่งแอป Modela IoT เราสามารถตั้งเวลาเปิดปิดการทำงานของเครื่องได้โดยอัตโนมัติ ครับ ในการแสดงสถานะของอุปกรณ์ต่างๆ ในแอป Modela IoT นะครับ ก็จะมีการแสดงสถานะดังนี้ หนึ่ง สถานะเซ็นเซอร์ตรวจจับระดับน้ำ สอง สถานะเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในอากาศ สาม แสดงสถานะเซ็นเซอร์วัดแสง สี่ การแสดงสถานะความชื้นในอากาศ ครับ ซึ่งการแสดงสถานะการทำงานของเซ็นเซอร์ตัวที่ห้านะครับ คือเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นในดินนะครับ ซึ่งผมได้ตั้งค่าความชื้นที่ผมต้องการไว้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เครื่องสามารถตรวจจับค่าความชื้นได้ที่เพียง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องจึงทำงาน โดยการทำงานของเครื่องนั้นก็คือการเติมน้ำลงไปในดินเพื่อให้ค่าความชื้นในดินได้ตามที่ผมกำหนดไว้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถดูสถานะการทำงานของเครื่องได้โดยสังเกตที่จุด เอส เอ็ม หนึ่ง นะครับ ในขณะที่เครื่องทำงานจะขึ้นไฟสีเขียวอยู่ ครับ ณ ตอนนี้เซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นในดิน ตรวจจับความชื้นในดินได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมได้ตั้งไว้ในตอนแรกแล้วนะครับ พอความชื้นได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องก็จะหยุดการทำงาน โดยเราสังเกตที่จุด เอส เอ็ม หนึ่ง ตอนในขณะที่เครื่องทำงานจะมีไฟสีเขียวขึ้นอยู่ และตอนนี้ไฟสีเขียวได้ดับแล้ว ซึ่งแสดงว่าเครื่องนั้นหยุดทำงานแล้วครับ ขอขอบคุณครับ